สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมเลื่อนไปเจอใน Facebook นะฮะเลื่อนไปเจอแล้วก็ไปเห็นนะฮะคลิป บั๊กอมตะ บั๊กอมตะตลอดเวลาซึ่งผมเห็นนะผมตกใจว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะบั๊กอมตะตลอดเวลาแล้วผมก็ลองมาทำมันได้จริงนะฮะซึ่งคลิปนี้ผมขอไม่เอ่ยแล้วกันว่าผมไปดูมาจากไหนเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็จะมา ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะว่าบั๊กอมตะแบบเนี้ยมันทำยังไงนะฮะ บั๊กอมตะตลอดเวลามันทำยังไงนะฮะซึ่งผมต้องขอเกริ่นเลยนะบั๊กอมตะตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีผลกับเพื่อนตอนที่เราเรียกเพื่อนออกมาเพราะฉะนั้นเรื่อง PVP ไม่ได้ครับ PVP ตัดเลยนะการใช้บั๊กเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะแต่อันนี้ผมไปเจอมาแล้วผมก็มาทำคลิปให้ดูเนาะเพื่อทีมงานมาเห็นนะฮะก็อาจจะแก้ในอนาคตหรือแพทหน้าที่กำลังจะอัปเดตอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่อันนี้ผมก็จะมา ให้ดูนะฮะว่ามันทำได้จริง มันแบบทำได้จริงแบบเป็นแบบจริงไหมอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวขอเปิดตู้กินหน่อย ID นี้ <laughs> เปิดผิดตู้เปิดผิดตู้นะ ดูดิกินออกหรือเปล่า กินโทคิคือตอนเนี้ยรี ID ใหม่อ่ะได้ตั๋วสุ่มเกือบ40ใบอ่ะนะ กิจกรรมคริสต์มาส20นะฮะแล้วก็15ใบจากโคราโบแล้วก็อีก5ใบจากอัปเดตอ่ะเนาะประมาณ40ใบอ่ะเข้าเกมแบบรี ID ใหม่ตอนเนี้ยน่าจะรีกันแบบควักๆนะฮะอ่ะ วิธีการทำนะฮะสำหรับ บั๊กอมตะตลอดเวลาเนี่ยก็คือเราจะต้อง เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะผมอาจจะใช้ Ranger แค่ตัวเดียวก็ผ่านได้นะครับ อาจจะใช้ Ranger ตัวเดียวด้วยซ้ำนะฮะ ผมใช้ดาวินชีตัวเดียวเลยนะฮะ ให้ดู ID นี้นะครับเป็น ID ที่ผมเคยทำซีรีส์ปั้นเนาะ จริงจังID รองจริงจังแต่มันได้มันเกลือมันเกลือนะฮะน่าจะสุ่มในรอบจันทราแล้วเกลือนะก็เลยไม่ได้เล่นละถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่ะก็น่าจะมีด่านยากที่มันมีปัญหาอยู่นะฮะซึ่งผมอยากจะเล่นให้ดูเพราะว่า ID อื่นเนี่ยมันไต่ไปไกลแล้วคือคนนะครับจะมีปัญหาด่านยากกันเนี่ยหลักๆไม่กี่ด่านก็คือจะเป็นพวก4748แล้วก็ด่านประมาณ100กว่าๆเนาะเนี่ย106 105 106ตรงเนี้ยและที่เหลือก็ถ้าใครทีมดีก็จะผ่านนะฮะแต่ อันเนี้ย มันเป็น เรียกได้ว่ามันเป็นอมตะผมใช้คำว่าบั๊กแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็บั๊กอะมาครับเดี๋ยวผมจะลองทำนะอันนี้ทำให้ดูนะครับก็คือ อันนี้ผมอยู่ด่านบอส24เนาะถ้าใครติดอะไรก็ลองดูแต่ขอเน้นย้ำคลิปนี้นะอย่าไปทำตามนะฮะถ้าใครกลัว ID แบบเฮ้ยจะโดนมีปัญหาไหมอย่าไปทำนะอันนี้ก็ต้องชั่งความเสี่ยงนะถ้าใครดูผมอันนี้ผมไม่ได้มาสอนเพื่อแบบ อยากให้ทุกคนทำนะเพราะว่า ไอ้วิธีเนี่ย หลักๆเนี่ยที่ผมดูมันใช้ได้กับพวก stage ยาก พวก stage พิเศษนะฮะหรือว่าหอคอยอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะ มีประโยชน์สำหรับคนที่แบบเฮ้ยติดจริงๆแล้วอยากจะผ่านสักที สำหรับ ID ใหม่ๆแบบนี้ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือผมมองว่ามันไม่ได้ไปกระทบ PVP เนาะมันเป็นในส่วนที่เราเล่นกันนะฮะแต่เกมก็ไม่ควรมีบั๊กเนาะถ้าใครไม่รีบไม่ต้องทำนะฮะอย่าง ID รองจริงจัง V2 นะที่ผมเล่นเนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมไม่รีบ เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นเพื่อนสนิทดูเผื่อคนไม่มีเพื่อนนะเดี๋ยวจะใช้เป็นเพื่อนสนิทนะฮะเผื่อใครนะที่แบบ อยากจริงๆอ่ะแต่ก็ต้องวัดนะว่า ID เราจะโดนหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมก็ไม่ฟันธงนะก็คือเรากดอมตะ กดอมตะไปเลยและช่วงเวลาอมตะเนี่ยใกล้จะหมดเนี่ยให้ปล่อยเพื่อนมาซึ่งเราจะต้องหาจังหวะให้มันตรงอันนี้คือจังหวะไม่ตรงถ้าจังหวะไม่ตรงให้กดรีไปเลยให้เราพยายามกะเอานะฮะกะเอาว่าเอ้ย อมตะเนี่ยมันจะใกล้หมดช่วงไหนแล้วค่อยปล่อยเพื่อนไปนะฮะ ถ้าไม่ติดทำไปเรื่อยๆนะฮะหรือไม่ใครจะใช้แบบ นาฬิกา นาฬิกาในการจับเวลาก็ได้ว่าเอ้ย อมตะเนี่ยมันอยู่ได้กี่วิตอนเรามาเล่น stage ยากเนี่ย แต่ละ stage ผมไม่รู้ว่าอมตะมันอยู่เท่ากันหรือเปล่านะแต่ใน PVP เนี่ยผมสังเกตว่ามันไวนะแต่อันนี้ดูนาน นะอ่ะพยายามสังเกตนะฮะว่าอมตะใกล้หมด แล้วปล่อยเพื่อนไป อ่ะอันนี้คือไม่ติดนะฮะไม่ติดเราก็กด รีใหม่นะฮะอ่ะพยายามกะนะผมก็ตอนแรกผมก็งงว่ามันทำยังไงแต่พอผมทำไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเข้าใจคีย์การ บั๊กอมตะตลอดเวลาแล้วว่ามันทำยังไงนะครับ อ่ะ นี่นะ อันนี้ผมใช้ดาวินชีตัวเดียวนะครับ อ่ะ ทันไหม อ่ะทุกคนเห็นไหมครับเพื่อนเนี่ยจะเป็นอมตะตลอดเวลาทุกคนเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมอันนี้คือผมกดถูกจังหวะแล้วเพื่อนเนี่ยจะเป็นอมตะตลอดเวลาอันนี้ผมใช้เพื่อนที่เป็นสนับสนุนทุกคนสามารถมีได้นะเห็นปะ กินเนี่ยอมตะตลอดเวลาโคนี่สล็อตเนี่ยอมตะตลอดเวลาเห็นปะ แล้วผมก็ใช้ดาวินชีตัวเดียวในการดันนะเห็นไหม เนี่ยแหละ ประมาณนี้นะฮะให้ดู ซึ่งถ้าเราอยากให้มันโหดอ่ะเราก็ไปเอาเพื่อนโหดๆก็ได้นะฮะแต่เราต้องหาจังหวะดีๆ อันนี้คือให้ดูนะ เห็นไหมอัมเบโดเนี่ยกระโดดอมตะมานี่แล้วเห็นไหมเห็นปะ อ่ะก็ยังเน้นย้ำนะฮะว่าถ้าใครแบบไม่อยากจะรีบผ่านจริงๆไม่ต้องใช้นะแต่ถ้าใครแบบเฮ้ย ผมไม่ไหวแล้วผมอยากอะอะไรเงี้ยถามว่าจะโดนระงับ ID ไหมอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่ามันคือช่องโหว่เกมเหมือนกันเราก็ไปใช้ช่องโหว่เกม ถ้าเกมจะแบนเราเราก็ไม่มีสิทธิ์แบบ โต้แย้งนะถ้าถามผมนะ คือ มันอาจจะใช้คำว่าแบบเฮ้ยผมอาจจะแบบอ่ะไปเข้าขายแบบผมไม่รู้อ่ะผมอาจจะไปกดช่วงอมตะใกล้หมดพอดีปล่อยเพื่อนเนาะแต่ถ้ามันทำเป็นหลายๆอันอ่ะมันจะเป็นอ่ะเรารู้แหละแล้วเราก็ทำกรรมเพิ่มไปอะไรอย่างงี้ นะแต่ให้เห็นนะฮะเห็นไหมอันเบโดเนี่ย นี่ครับเห็นปะ ผมใช้แค่ตัวเดียวเองดาวินชีนะครับ เนี่ย แต่แค่ต้องกดอมตะให้ตรงจังหวะแค่นั้นเอง ก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำผมว่าหลายๆคนก็น่าจะทำกันได้นะก็ไปเจอในกลุ่มเฟซนะก็คือคนเห็นกันไม่น้อยนะผมก็เลยอ่ะ ลองออกมาทำคลิปแล้วกันนะ ถ้าเกมเห็นก็น่าจะแก้เพราะมันก็คือปัญหาเนาะตรงนี้นะแต่ก็ผมมองจากผลกระทบนะถ้าเกิดมันไปกระทบแบบหนักขนาดนั้นผมไม่ออกมาทำคลิปแน่นอนนะฮะอันนี้ก็มองว่าใครอยากลองเสี่ยงนะ ID ใหม่ๆที่แบบเนี่ยแบบผมอย่างเงี้ยอยากจะผ่านด่านนี้เหลือเกินติดไม่ไหวแล้วนะฮะ ลองดูนะฮะอ่ะประมาณนี้ให้เห็นนะว่ามันอมตะตลอดเวลาจริงๆนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากผ่านจริงๆทำยังไงเราก็ใส่ตัวละครครบไปได้เลยเนี่ยเราใส่ไปได้เลยนะอาจจะใส่อามันจิโร่เพิ่มไปนะแต่ผมอยากใช้ตัวเดียวไงไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมเอาเพื่อนเก่งๆไปนะครับแต่จังหวะมันต้องดี จังหวะมันต้องดี นี่อมตะไปนะครับ พยายามหาจังหวะให้ได้ ช่วงอมตะแบบใกล้จะหมด อมตะใกล้จะหมดแล้วปล่อยเพื่อน อันนี้ไม่ติดเริ่มใหม่นะฮะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะจับจังหวะเกมได้เองว่าเฮ้ยเราควรอมตะตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่ครับ อมตะไปได้เลย ปั๊บ รอจังหวะหน่อยแล้วก็กด เห็นไหม เพื่อนเราจะติดอมตะตลอดเวลานะฮะเห็นไหมเบบี้โซดา ลุงหนวดนะฮะแล้วก็กินโทคิติดอมตะตลอดเวลาแต่จะติดเฉพาะตัวที่ปล่อยนะร่างโคลนไม่ติดนะอันนี้เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่ามีกินร่างโคลนเนาะมันจะติดแค่ตัวที่แบบ ไม่ออกมาเป็นร่างโคลนนะฮะเห็นปะ อันนี้ผมใช้อันดับหนึ่งของท็อปตำนานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ นี่ เห็นไหมเนี่ย อมตะตลอดเวลาครับ ไม่มีอะไรทำได้นะผมก็มีดาวินชี่กดน้ำแข็งไฟพัดก็ได้ครับเพราะว่าตัวเพื่อนอมตะตลอดเวลานะครับ นี่ฮะ ดาวินชีตัวเดียวผ่าน ดูแล้วนะ <laughs> แต่เพื่อนก็ต้องเก่งนะที่ปล่อยมานะ นี่ครับ ดาวินชีนี่คือจริงๆแล้วอยากผ่านเร็วๆไม่ต้องมาเล่นตลกแบบผมนะใช้ดาวินชีตัวเดียวนะไปเล่นปกติถ้าใช้ทีมปกติมันก็ปล่อยได้เรื่อยๆเราไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าตัวเพื่อนเราเป็นอมตะถ้าเพื่อนเรามีตัวแท้งมายืนอย่างตัวกินมันก็ยืนแท้งอยู่เงี้ยใช่ไหมแล้วตัวอื่นเป็นตัว damage ก็อมตะมันก็ไม่ตายเป็น buff อมตะตลอดเวลานะครับ นี่นะ อ่ะโอเคนะนี่ครับเห็นไหมครับว่า อมตะตลอดเวลาครับไม่หมดเลยนะ นี่ฮะ ให้เห็นนะฮะว่าไม่มีหายนะครับอมตะนะอยู่ตลอดเวลาครับ นี่ฮะให้เห็นนะอยู่ตลอดเวลาครับนี่ฮะ จนแบบมัน hurry up อะแบบไฟฟ้าผ่านะกินก็ยังดันอยู่ นี่แล้วก็แชมเปญยิง ลุงหนวด ยังไง ลุงหนวดก็ปึ้งยิงเข้าไป กินยังไง เบแชมเปญชีส ยังไง คือดาวินชีมันไม่ไหวนะ <laughs> มันโดนในตัวนี้ยิงไง มันเลยสร้างกองทัพไม่ได้ ถ้าดาวินชีสร้างกองทัพได้จบไปนานละนะก๊อปปี้มานะ นี่ให้ดู โอ้โหอมตะตลอดเวลาจริงๆ เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะโดยดาวินชีตัวเดียวนะ เป็นบั๊กอมตะตลอดเวลานะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ ยังเน้นย้ำนะว่าเป็น สำหรับคนที่อยากจะลองเสี่ยง ID ที่แบบเล่นใหม่ไม่มีเพื่อนช่วยเลย ไม่มีวิธีแล้วนะฮะอยากผ่านสักที ก็ลองดูนะ ก็ลองดูแต่ผมไม่แนะนำนะ ผมใช้คำว่าผมไม่แนะนำแล้วกันว่าให้ใช้นะ ยิ่งใครกลัวเป็น ID หลัก ID รองจริงจังแบบ ID ที่เราเล่นจริงจังอย่าไปทำเล่นตามปกตินะฮะอย่าง ID แบบ ID รองจริงจัง V2 อ่ะผมก็พยายามเล่นไป อย่างถ้าผมติดด่านเนี่ย ก็ติดไปคือไอตรงเนี้ย มันไม่มีปัญหา ถ้าใครผ่านก่อนก็ได้ของก่อน คือทุกคนเนี่ยได้ของเท่ากันหมดสำหรับด่านยากนะ ทุกคนได้ของเนี่ยเท่ากันหมดเลย แค่อยู่ที่ว่าเราจะผ่านมันตอนไหน ถ้าเราผ่านเร็วเราก็รีบได้ของจนหมด แต่ถ้าเราผ่านช้าของมันก็ไม่หายไปไหน ของมันยังอยู่เหมือนเดิมแต่แค่เราอาจจะติดด่านอ่ะ48 อย่างเงี้ย เราก็ติดไป แต่ถ้าคนอาจใช้วิธีนี้อ่ะผ่าน 48 บางทีเขาอาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้ แค่ทีมเขาก็นู่นผ่านไปยันตรงเนี้ยด่านสุดท้ายนะ เน้นย้ำนะครับว่าไม่แนะนำนะ แต่ก็มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ก็อาจจะเป็นแจ้งให้ตัวเกมเห็นนะก็ใครเห็นแล้วเอ้ยมันอะไรก็ลองไปบอกตัวเกมดูให้ตัวเกมแก้มันก็เป็นอีกหนึ่งบั๊กแต่ผมยังแนะนำนะครับว่าใครกลัว ID โดนแบนอย่าทำเพราะมันคือบั๊กเราใช้ช่องโหว่ของเกมนะ ก็ยังพูดแบบนี้อยู่ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ